สวัสดีครับพบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี นะครับที่เราอยากจะมาแนะนำนะครับบอนสีนะครับที่เราผสมเกสรแล้วก็ฟูมฟักมาเป็นระยะเวลาแรมปีเลยนะครับซึ่งปีหน้าก็จะเป็นบอนสีที่เราจะนำไปจดชื่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งจำนวนนะครับที่เอ่อเราทำแล้วก็การผ่าเนี่ยที่นิ่งแล้วนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสักสามสายพันธุ์นะครับวันนี้ที่จะมาแนะนำให้รู้จักกันว่าบอนสีของสวนคุณกวางนะครับปีหน้าจะมีชื่อใหม่ว่าอะไรบ้างนะครับซึ่งก็อย่างที่หลายๆคนติดตามมานะครับก็จะมี ต้นนี้นะครับนี่สวยไหมนี
ว้าวว้าวว้าวเล่ยค่ะพี่ต้น
นะครับ ก็ต้นนี้นะครับ เป็น ต้นที่เราจะนำไปจดชื่อนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นต้นที่สวยมากๆนะครับแล้วก็ก็ได้มีแบ่งให้กับ พี่ๆสมาชิกไปบางท่านนะครับที่ได้แล้วก็มีนะครับแต่ว่าต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เราจะนำไปจดชื่อนะครับแต่ว่าจะชื่อว่าต้นอะไรนั้นก็ฝากติดตามนะครับที่สวนคุณกวางนะครับ Channel ด้วยนะครับแต่จริงๆเราเราตั้งชื่อต้นนี้ไว้ ล่วงหน้าว่าฟ้าประธานพรนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะมีชื่อซ้ำกับทางของใครที่จองไว้หรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าต้นนี้จะได้ชื่อว่าฟ้าประธานพรนะครับได้หรือเปล่านะครับก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับต้นนี้สวยมากๆเนาะเห็นไหม
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
นี่นะครับก็ ยินดีและก็ดีใจกับหลายๆท่านที่ได้ได้แบ่งไปนะครับในบางส่วนนะครับแต่ว่าก็หลักๆนะครับตู้นี้ก็จะเป็นที่เต็มไปด้วยนะครับต้นนี้ทั้งตู้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมต้นที่สองกันนะครับนี่ก็เป็นต้นที่สองนะครับที่เราจะพามาดูนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่ได้ต้นนี้ไปแล้วนะครับบางส่วนเท่านั้นเองนะครับต้นนี้นะครับที่เราให้ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมตั้งชื่อนะครับเป็นบอนที่มีใบนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับก็ ตอนนี้เรา ได้ จองชื่อไว้ในนามพญานกสัมพาทีนะครับก็ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ไม่รู้ว่านะครับจะได้รับ ชื่อนี้แบบ แบบแบบนี้หรือเปล่านะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าปีหน้านะครับที่เราจะนำไปยื่นจดชื่อนั้นนะครับพญานกสัมพาทีนี้นะครับจะได้ชื่อมาในต้นนี้ไหมนะครับซึ่งก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ร่วมกันตั้งเข้ามานะครับและเราก็ได้บอนสีสวยๆนะครับที่นิ่งแล้วเห็นไหมฮะก็นี่นี่ยังมีหน่อโผล่มาอีกนะครับแต่ว่าเมื่อหลายๆ อี พี เราก็ได้แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ในราคาที่ย่อมเยาไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะ ต้อง ต้องเบรกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้แบบคนทักเข้ามาจองแบบอยากได้เยอะมากเดี๋ยวผมมีจำนวนเยอะๆจะเอามาแบ่งให้ เอฟ ซี ในราคาเบาๆนะครับแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนเราไม่ได้แบ่งบอนสีที่แพงนะครับแบ่งแบบ แบ่งปันกันจริงๆนะครับก็หลายๆคนที่ได้ไปแล้วยังมีในราคาแบบห้าสิบ หนึ่งร้อยยังเป็นราคาที่จับต้องได้อยู่เลยนะครับก็เป็นบอนอีกบอนอีกต้นหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะครับที่ทางสวนคุณกวางจะนำไปจดชื่อและเอามาไว้แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนี่ก็จะเป็นพญานกสัมพาทีที่เราจองชื่อไว้นะครับมาลุ้นกันว่าจะไปต่อในชื่อนี้ได้ไหมแล้วก็จำนวนจะเยอะพอที่จะแบ่งปัน เอฟ ซี แบบที่ทักเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายเลยเป็นบอนที่แบบใบแข็งแรงมากนะครับใบหนามากนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับบอนโบราณแล้วก็แบบทรงพลังนะครับแบบค่อนข้างที่จะ สวยมากเท่าที่ผมเจอมาใบใบทรงนี้คือหายากแล้วก็สวยจริงๆนะครับก็ฝากไว้ใน ในใจของทุกๆท่านด้วยนะครับฝากติดตามด้วยว่าต้นนี้จะมีจำนวนพอได้แบ่งแบบ ในราคา จับต้องได้แบบยังไงบ้างนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมต้นที่สามกันนะครับก็เป็นต้นที่สามนะครับที่สวนเรานะครับได้ประคบประหงมนะครับแล้วก็ เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับก็เป็นบอนสายด่างนะครับอีกต้นหนึ่งที่เราทำจำนวนนะครับไว้เรียบร้อยแล้วนะนี่เห็นไหมเอากล้องเข้ามาดูนะครับสวยมากเลยนะครับก็จะเป็นด่างเอ่อถ้าเขาโดนแดดจัดๆนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเหลืองสวยมากแล้วก็มีชมพูมีขาวมีเขียวและมีเขียวอ่อนด้วยนะครับมีสีค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเราเลยเลือกต้นนี้นะครับที่จะมาทำจำนวนนะครับแล้วก็เอาไว้จดชื่อนะครับส่วนต้นนี้นะครับจะมีชื่อว่าอะไรนั้นนะครับฝากติดติดตามในสวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับแต่ชื่อที่ผมคิดว่าจองไว้นะครับเเขาเขาน่าจะมีชื่อแบบเพราะๆแบบ กระดิ่งพระจันทร์นะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะพี่ต้น
ก็จะเป็นชื่อนะครับที่เราจองไว้นะครับกระดิ่งพระจันทร์นะครับเป็นบอนที่อ่อนหวานนุ่มนวลสวยเห็นในตอนยามค่ำคืนก็แบบว่า เอ่อเหมือนพระจันทร์ที่อ่อนหวานและสวยงามนะครับแล้วก็มีเสียงกลิ้งกลิ้งนั่นหมายความว่าเจอทีไรต้องปังๆแน่นอนนะครับกระดิ่งพระจันทร์นะครับต้นนี้เราจองชื่อไว้แต่ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมีชื่อซ้ำกับใครไหมนะครับก็มารอติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ก็ต้นนี้ก็จะผสมมาจาก เพชรสุวรรณโชตินะครับซึ่งบอกบอกเลยว่าเพชรสุวรรณโชตินะครับให้ จ่ายลูกได้สวยมากๆเลยนะครับแต่ หนึ่งร้อยต้นอาจจะได้แค่ต้นเดียวที่เราต้องเลือกแล้วก็เก็บทำจำนวนไว้เพื่อให้เป็นต้นไม้ที่มีชื่อใหม่ออกมาอย่างสวยงามนะครับเพราะว่าบอนสีนั้นสนุกครับถ้าทุกคนได้เข้ามาแล้วจะมีความสุขเหมือนพวกเราแน่นอนทุกๆคนนะครับฝากไว้นะครับด้วยนะครับว่าปีหน้าเราจะมีไม้ใหม่ๆอะไรมาเพิ่มเติมบ้างจริงๆแล้วมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ยังไม่ได้เปิดให้ดูนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะ เอามาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสามต้นนี้เป็นต้นที่พิเศษจริงๆนะครับที่ เราเอามาให้ชมกันล่วงหน้าว่าปีหน้าจะเป็นชื่อของสวนคุณกวางอย่างแน่นอนนะครับแต่จะเป็นไปตาม ชื่อที่เราจองไว้ไหมต้องมารอติดตามชมฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับกับสวนคุณกวาง Channel เพื่อเราจะมีต้นไม้สวยๆถูกๆมาแบ่งปันกันให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วนะครับกับต้นไม้สวยๆที่มีชื่อจองไว้ว่ากระดิ่งพระจันทร์ขอบคุณมากๆครับ